เมื่อวานนี้เรานำเสนอประเด็นเรื่องของ Bai Po Business Award by Sasin นะครับซึ่งเป็นการประกาศรางวัลที่ศศินร่วมกันกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับให้รางวัลกับบรรดาธุรกิจ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เมื่อวานนี้ครับหลายคนบอกว่าสนใจวันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกันในรายละเอียดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทอะไรบ้างที่ได้รับรางวัลและเขามีความน่าสนใจอย่างไรลองไปติดตามกันดูจากรายงานชิ้นนี้ครับ
เชิญค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์และสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ไทยให้แข็งแกร่ง พร้อมผลักดันให้ธุรกิจดำเนินได้อย่างยั่งยืน จัดงานมอบรางวัลเกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจของ เอส เอ็ม อี ไทย Baipo Business Award by Sasin ครั้งที่ สิบแปด โดยมีดรวิชิตสุรพงษ์ชัย นายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์เป็นประธานมอบรางวัล เพื่อยกย่อง หก ผู้ประกอบการไทยที่ประสบความสำเร็จในมิติที่มีความสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจ และเพื่อเป็นแรงบันดาลใจแก่ เอส เอ็ม อี รายอื่นๆ หลังที่ผ่านมา เอส เอ็ม อี ไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ผู้ประกอบการเรียนรู้ที่จะปรับตัวพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใหม่
โครงการ Baipo Award ถือเป็นความร่วมมือกันระหว่างธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ และก็สถาบัน บัณฑิตศศินทร์นะครับแห่งจุฬาลงกรณ์ซึ่งต้องบอกว่าเราร่วมมือกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ สิบแปด นะฮะ ถือเป็นการส่งเสริมให้ เอส เอ็ม อี ไทยนั้นเนี่ยสามารถที่จะแสดงศักยภาพและความเข้มแข็งในการก้าวไปสู่ความเป็นบริษัทขนาดใหญ่ต่อไปครับ โครงการนี้เองเปิดกว้างให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี คนไทยนะครับที่มียอดขายตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านถึง ห้าร้อย ล้าน ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าธนาคารไทยพาณิชย์หรือไม่ก็สามารถสมัครได้นะครับท่านที่ผ่านการคัดเลือกนั่นเองก็จะได้รับคำแนะนำดีๆจากคณาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิของสถาบันศศินทร์และ เอส ซี บี นะครับในการที่จะทำให้ท่านสามารถที่จะวางแผนธุรกิจ แล้วก็ไปต่อได้อย่างเข้มแข็งนะครับ ส่วนท่านที่พิชิตรางวัลนี้เองก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมในการที่จะต่อยอดทางธุรกิจในวงกว้างต่อไปครับ
โดยผู้ที่ได้รับรางวัลประกอบด้วย หก บริษัทได้แก่ บริษัท บี ซี แอล สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัด บริษัท พี วี ที Manufacturing จำกัด บริษัท ฟู้ด อีควิปเม้นท์ จำกัด บริษัทสิริบัญชา จำกัด บริษัทเอกราชอุตสาหกรรมกระดาษ จำกัด และบริษัท Eminence International จำกัด
ช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็ค่อนข้างลำบากและยากมาก ก็ดีใจที่ทาง เอส ซี บี แล้วก็ศศินเนี่ยได้เห็นว่าทีมงานเล็กๆของเราเนี่ยสามารถทำผลิตภัณฑ์แล้วก็ต่อยอดตรงนี้มาเนี่ยมันเหมือนเป็น ยาชูกำลังให้ในกลุ่มของสิ่งบริษัทของเรามากๆ เพื่อที่ว่าเฮ้ยมีคนเห็นเรา มีคนให้ความสำคัญเรา แล้วมีคนมาช่วยเหลือเรา ซึ่งตัวนี้ผมกับทีมงานในบริษัทนี้ค่อนข้างดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นแรงกำลังใจแรงผลักดันของเราให้ต่อสู้ต่อไปครับ ทุกคนอยู่กับสิ่งทอมาหมดเลย เพราะฉะนั้นเองยังไงก็ต้องใช้นะครับ สิ่งทอตรงนี้มันไม่มีวันตาย ถามผมสิ่งทอไม่มีวันตาย แต่ว่าเราจะอยู่รอดบนความที่เหนื่อยล้า หรือว่าความยากลำบากตัวนี้ยังไง หาจุดแข็งของตัวเองให้ได้ ตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นการสนุกแล้วก็ท้าทายยิ่งพอเรา ได้มาทำเป็นนวัตกรรมสิ่งทอ ซึ่งไม่มีใครมีแม้กระทั่งในต่างประเทศที่เขาทำสิ่งทอมานานๆเขายังไม่มีแล้วเรามีเนี่ยมันเป็นความที่เราสามารถ ภูมิใจแล้วก็ท้าทายเรามากที่จะทำแบรนด์ของเราที่เป็นคนไทยตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยให้เติบโตทั้งในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศทั่วโลกครับ
ก็ขอขอบคุณธนาคารไทยพาณิชย์และสถาบันศศินทร์ที่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราจะทำและแรงและรางวัลในวันนี้จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากทำสิ่งดีๆขึ้นไปอีกในอนาคต สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือเราทำให้ธุรกิจเติบโตจากบริษัทซื้อมาขายไปสู่โรงงานอุตสาหกรรม และในอนาคตเราก็จะเป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมและมีความยั่งยืน เราอยากจะส่งต่อบริษัทนี้ให้ไปสู่เจเนอเรชันต่อๆไปอะค่ะ ก็ในธุรกิจในอนาคตเรามองว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยคือโอกาสของเราประเทศเพื่อนบ้านของเราอะค่ะธุรกิจอาหารสัตว์มีการเติบโตค่อนข้างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้โอกาสนั้นโตไปกับเขาด้วยค่ะ
Key Success ของบริษัทก็คือทางด้านนวัตกรรมนะครับ แล้วก็ความไว้ใจจากลูกค้านะครับ ความซื่อสัตย์ แล้วก็สิ่งที่ผ่านๆมาที่เราทำกับลูกค้ามันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ครับ แล้วก็บริษัทคู่ค้าต่างๆ ที่ ช่วยเหลือเรามาตลอดนะครับ รวมแม้กระทั่งทางแบงก์ เอส ซี บี เองก็ตามนะครับ
รู้สึกภาคภูมิใจมาก ๆ ที่ดำเนินธุรกิจมาได้ถึงสอง generation นะคะ ตั้งแต่ยุคคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ยุคของพวกเราอะนะคะ แล้วก็ทำมา สามสิบสี่ ปีละ วันนี้สิ่งที่ทำเนี่ยมันเหมือนมีคุณครูอะค่ะ คุณครูหัวหน้าห้องอะค่ะ เอาหัวใจอะค่ะ เอาคะแนน เอาเข็มอะมาติดให้บนบ่าอะค่ะ วันนี้ดีใจเหลือเกินว่าเหมือนคุณครูอะเอาดาวมาติดให้ที่อกว่าได้ ห้า คะแนน ก็จะเอารางวัลแห่งนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองและกับทีมงานนะคะ ว่าเราจะต้องทำดีต่อไป เราต้องรักลูกน้อง รักลูกค้า รักซัพพลายเออร์ สังคมและสิ่งแวดล้อม ให้ทุกๆมิติต่อไป อะไรที่เราทำดีแล้วเราจะทำต่อไป อะไรที่เรายังไม่เคยทำแล้วเราสามารถทำได้อีก เราจะทำต่อไปค่ะ
ในช่วงโควิดเนี่ยเราเรามองว่าในช่วงที่เรามีทรัพยากรเหลือนะคะ เราก็มาปรับปรุงภายในดูเรื่องระบบ อี อาร์ พี Training ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ ก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถหลังบ้านเราเนี่ยเป็นโอกาสให้เราทำหลังบ้านเราให้แข็งแรง ในขณะที่พอโควิดดีขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบกลับมา ทำ service ได้แบบปกติอะค่ะ
การพิจารณาตัดสินรางวัล Bai Po Business Award by Sasin ประกอบด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายแขนง ผู้ประกอบการที่สมัครเข้ารับการพิจารณาไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของธนาคารไทยพาณิชย์หรือศศิน ผู้ที่สนใจสามารถสมัครหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท baipo business award ดอท โอ อาร์ จี หรือโทร ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ถึง เก้า ต่อ หนึ่งเจ็ดเก้า
ไม่ใช่เป็นเพียงแค่รางวัลการันตี หรือว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตัวผู้ประกอบการเองก็เป็นต้นแบบค่ะ ให้กับผู้ที่จะทำธุรกิจอื่น ๆ สามารถใช้เป็นแบบอย่างแห่งความสำเร็จได้ด้วยเช่นเดียวกันล่ะค่ะ